สวัสดีครับ อยู่เกม Dot Arena นะครับ มันเป็นเกมเกมหนึ่งที่ผมชอบมาก แต่ผมไม่ค่อยอยากอัดเพราะว่า ตัวละครผมกาก มาก มากๆเลย นะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกด้วย ก็เลยมีเสียงมารบกวน อากาศหนาว นะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ภาษาอะไรวะ โหดจริง โอเคครับ วันนี้เราจะมาเอาตัวแมกนัมมาเป็นพวก แมกนัมถ้าเป็น ใน .A หรือ Dota 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นมันมีชื่อว่า sniper นะฮะ แต่ในเกมนี้เรียกแมกนัม นี่แหละครับ อีกชิ้นเดียวก็จะได้นะฮะ มาสู้กันเลย ความสามารถของแต่ละตัวก็เป็นนี้นะครับ บางคนอาจจะรู้จักกันหมดแล้วครับ ไม่ต้องอธิบายก็ได้ ได้หรือไม่ ได้ไหม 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 ก็ไม่ได้เนาะ อีกรอบครับ 3 รอบ ขอกดออโต้แล้วกัน ครับ เวลอัพแล้ว ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมก็เอาอีกรอบ รอบสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้ก็ วันอื่นค่อยเอา ได้เถอะ อันเดียว ได้แล้ว เอ้ย ได้มาแล้ว
让子弹飞一会儿。
โอเค เยี่ยม โอเคครับ เราก็ได้แมกนัม ได้แล้ว อะไรนักหนาวะไร เดี๋ยวขอเวลแป๊บนึงนะครับ
Being a dwarven sniper is not easy, you know.
เอสแมกนัม ชื่อมัน แปลกๆยังกับไอติม ผมขอเล่นด่านเดิมนะ เพราะว่าทำการ เวลให้ตัวนี้ เวล2เอง ครับ เป็นไงล่ะ หรือในถ้าเกิดในฮอนเนี่ยจะ ใครก็ส่งมาจังวะ ผมว่าไม่น่าจะรอด ตายชัวร์ เผื่อจะโหดขึ้น โอเคเยอะ นะเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก มีแค่นี้แหละ หาตัวละครมาเล่น คล้ายๆกับ Pocket Q อะแหละ แต่อันนี้จะเป็น ตัวละครจากเกม MOBA ส่วน Pocket Q ของโปเกมอน นี่ก็ใช้ได้ เดี๋ยวขอไปเวลมันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ กลับมาแล้วครับ ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ เราได้ไอ้นั่นมาแล้ว ใช่ไหมครับ จะเอาไอ้นี่ด้วยครับ
快上！保护主人！
เราจะเอาบัสเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ หรือบูสเตอร์ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นี่ครับ ไอเนี่ย อีกอันเดียวครับก็จะได้แล้วครับ รอบนี้ขอให้ได้ ได้เถอะ ได้แล้ว โอเค เยี่ยม
挣的钱还不够修机器的。
ครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ผมมาถ่ายแค่นี้ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ